ขอส่งสินค้าข้างเดียวพอ
เอาละแหละทุกคน วันนี้เราจะมา สาธิตในการใช้เบรกที่ถูกต้องแป๊บนึง
ขอส่งสิน เดี๋ยวให้รถมันเดี๋ยวขับรถให้เร็วเลย
เอาละแหละที่สินค้าวางไว้ตรงนี้ ขั้นที่หนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะ
เอาพาไปกินด้วย
หนีพวกหมาตัวอะไรก็ช่างเถอะนะ ที่มันอยู่บริเวณต่างๆ
แล้วให้คนไปตุยตุยมัน
บอ ให้หนีมันแล้วก็ เหยียบคันเร่งอย่าลืมเบรกด้วยนะ
แล้วก็ต้นไม้เพียบเพียบ
ใช้สติ
แล้วก็
แต่ถ้าหาก
กินไปจิ๊บ
มีรถ10 ล้อวิ่งไล่คุณรู้ไหมว่าต้องทำไง ขั้นที่หนึ่งถอดเบรก
เดี๋ยว
เบรกช่างมันไว้ตรงไหนก็ได้
ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองเหยียบคันเร่งเตรียมพร้อมจะพุ่ง
ขั้นที่สาม
ขั้นที่สามลงนะหรือไม่ก็ลงอะไรก็ช่างเถอะ เข้าป่าก็ได้ <laughs> ตูมแบบนี้เลย เอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพัง แค่นี้คุณก็ปลอดภัยแล้วแหละแล้วเดี๋ยว <laughs> ค่อยพาแมคโครมายกขึ้นแล้วกัน โอ้โห แล้วก็ซ่อมเบรกด้วย